Yeah. Yeah. And um, yeah, we got to meet every single one of you guys too.
แล้วก็ได้มีโอกาสมาพบกับทุกๆคนด้วยครับ
And um, you know, um, I feel super honored and grateful that I'm able to be on the stage to perform for you guys.
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ แล้วก็แสดงให้ทุกคนได้รับชมกันครับ
And I guess water.
ขอดื่มน้ำสักนิดนึงนะครับ
Yeah. Um, so, um, I want to thank you guys for supporting me for so long. I know there's people that's been with us, with me since the beginning.
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมมาเสมอนะครับ ผมรู้ว่ามีหลายคนที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นครับ
And, um, yeah, I'm getting old too.
ผมก็เริ่มแก่แล้วเหมือนกันครับ
I'm turning 30 this year.
ปีนี้ 30 แล้วนะครับ
And, um, no, I'm just saying I'm, I'm getting old. I, I didn't say anything else.
ผมแค่บอกว่าผมกำลังมีอายุมากขึ้นไม่ได้บอกอะไรมากกว่านี้ครับ
Yeah, uh, I'm still gonna be here performing for you guys no matter what.
ผมก็อยากจะอยู่ที่นี่เพื่อทุกคนนะครับ แสดงให้รับชมกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ
And uh, yeah, I feel like we're all getting old together.
ผมรู้สึกว่าเราจะเอ่อมีอายุมากขึ้นไปด้วยกันนะครับ
I'm sure some of you guys didn't have a kid before and you guys are bringing them to the show now.
ผมรู้ว่าบางคนนี้แต่ก่อนนี้ไม่ได้มีลูกนะครับ ตอนนี้ก็พาลูกมาแล้ว
One day I'm gonna get married and have kids and I'm gonna bring them to my show too.
อ๋อวันหนึ่งผมจะแต่งงานนะครับ แล้วก็จะพาลูกของผมมาที่การแสดงเหมือนกันครับ
And um, I hope that you guys are here to see that day too.
ก็หวังว่าทุกคนจะมาอยู่ที่นี่ในวันนั้นเหมือนกันนะครับ
Uh, I thank you guys so much, and um, I love you guys.
ขอบคุณมากครับ รักทุกคนครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ.